ตาย มีเปอร์เซ็นต์ได้นะคันวัน
อืม อยู่ไหนนี่ไอ้
ง่ายไปสิ โอ้ตัวนี้ได้หมดแล้ว
ไหลบ่
โอ้ ปลาแตกส่วนที่ไหน อุ้ยปลาแตกอยู่ไหนผมครับ มีปัญญาเอาหรอครับ แต่ตัวนี้ก็มีปัญญาดึงมันขึ้นตอนนี้ <laughs> เอายังเนี่ยนะครับ โอ้น้ำไหลแห้งครับ ไอ้มุดครับ ปลาแตกสวยอยู่ไหนครับปอเนาะ โอ้
ไหนบ่
โอ้ ของน้องบูครับ ผู้น้ำไหลแห้งดิ ว่าเป็นน้ำแม่น้ำโขง อุ้ยหอดปลาหอกปอ
หึ
ปลาหอกออกเลย
ประตูบ่ มีตัวบ่ อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนมีบ่
บ่หูแต่ปลาหอกมันแห้งเลย ออกเลยปลาอุ้ย แม่ปลายังบ่หอก อู้แห่บ่มันคือสีห้องวะ ปลาห้องน่ะมุดไปปลาห้อง โอ้ปลาห้องมันแห้งเลยปอ
<laughs> คือมาห้อง คือห้องแห้ง
ปลาห้องแห้งเด้
อยู่แถวนี้ละ
ปลายังบุ อุ้ย ครับลงไปมุดมาเนี่ยปลาห้องตัวบังไงเลยครับ ปลาคือ คือปลาเครื่องห้อง เอ้าหันหมานอยู่